วิวหม้องนี้ก็น่ารักขนาดเลยจ้ะ เด็กน้อยฝรั่งกระเจาะกระแจะละอ้อละแอะเนาะจ้ะเนาะ นี่ๆเห็นปะ นี่ โอ้พากันนอนเล่นเลยบัดนี้แมบใส่น้ำเลยบัดนี้
บ้านลูกฝรั่ง
ลูกสาวได้ลูกอันได้เพื่อน
ฝรั่งเด็ก
ฮะ ไง
ลูกฝรั่ง
ดื้อกับแม่นเด้อันเมื่อกี้ถ่ายวิดีโอเล่นเขามาแลบลิ้นใส่คลิป <laughs> เมื่อกี้แล่นเขามาถ่ายวิดีโอ แลบลิ้นใส่คลิปน่ารักก็บ่เป็นอย่างดอกเด็กน้อยเนาะ เออ
ไปหามักน้ำทะเลปานเพิ่นมีเลือดฝรั่งอุ้ย
เออหันได้ลุยคืออย่างเนาะ
อืม
ลุยแต่พุ่นน่ะ
คนไทยมันก็เล่นอยู่ดอกมันบ่ปานนี้ดอกอันนี้ดอกมดบ่เซาเมื่อย
แต่ว่าฝรั่งฝรั่งนี่มักอีหลีกับทะเลนะ
บ่มักบ่เซาเมื่อยจักเทื่อ
เออ ฝรั่งนะ ฝรั่งก็สุดยอดคนไทยก็
พอเพิ่นคือสิแพงเพิ่นคักเป็นตาสั่งเฮ็ดอันลัน
เออ เออ
แปดปีเป็นสาวมันก็พอเอาแล้ว
เออ โอ้ยมันกินบ่แม่นน้อยเนาะยาย
ได้อันเนื้อหนังมันเฮ็ดอันลั่นอยู่ได้โตเลย
มันกินว่าซั่น อืม กินว่าซั่น กินว่าซั่นแค้นอันตันคือกันกับแม่
บ่ด่า
<chuckles>
ตายบาดอันนั้นจะเข้าแก้วดำ
แม่ แม่เล่นเป็นสองชั่วโมงโลดว่าซั่น
อันแม่นบ่เด็กน้อยบ่รู้จักหนาว
บ่บ่เฮาละหนาวแล้วเดะ
หนาว
ฝรั่งอันนี้ก็ผิวดีคักโอ้ยผิวคืองามแท้ล่ะ โอ้ยอ่อนซอนผิวเด้
คนใดคนนี้
เออ บ่แม่นพ่อใหญ่ข้อยก็ผิวดีอยู่ขาวอันนั้นก็ขาวคักแต่ว่า อันนี้ผัดขาวผัดออกชมพูว่าตากแดดเนาะ
ตากแดดเฮ้ยยังดำ
เออว่าตากแดด
อาบแดด
อาบแดดก็เลยขาวคักเลย นั่งชมผู้บ่าวย่างไปย่างมาผู้บ่าวฝรั่ง พี่น้องเอ้ยบ่ทันได้กลับดอกรอสาวน้อยเล่นน้ำแหละ จั่งสิกลับให้เวลาเพิ่นเล่นจะประมาณห้านาทีเนาะจ้ะเนาะ อ่า พ้อหมู่พี่น้องพ้อหมู่แล้วได้หมู่แล้วเล่นค่ะ ส่วนหนึ่งฝรั่งก็กลับไปแล้วนะบัดนี้ลงเล่นน้ำแล้วฝรั่งก็ได้เออพอดี มันพากันลงเล่นน้ำแล้วบัดนี้ จุ่มหนึ่งก็อยู่พู้นไกลๆเด็กน้อย
Banana, karamel, ma buni tridhjetë e pesë ke veç me karamel, katërdhjetë ma buni po, pesë bat.
เออเพิ่นได้หมู่หัวว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เพิ่นได้หมู่หัวว่าซั่นพู้นน่ะ <laughs> ได้หมู่พอใจหลายยายเราไปซื้ออั่นโรตีสายไหมแล้วล่ะโรตี มีโรตีมาขายนะจะไปย่างไปเบิ่งโรตีกันนะพี่น้องไปซื้อโรตีกินจักหน่อยก่อนอ่ะยายเราไปแล้ว ไปก่อนแล้ว เบิ่งโรตีอะโรตีโรตีโรตีมาเขาสิมาซื้อคือกันล่ะ
ซื้อมาซื้อแม่ตามเราว่าน้อยแขกมาว่าได้ยินเด้เฮา
เออนั่นแหละ
ฝรั่งมาแล้วขายฝรั่งเด้อไม่ได้สนคนไทยเด้อยา
<laughs>
ไม่ใช่อย่างนี้หรอกค่ะ
เข้าใจอยู่
ถามแล้วก็ป้าก็ไปแล้วไง
ไม่เซลเฉยๆก็เห็นแขกเขาจะหิวกว่าเราอยู่แล้ว
เออ
คนไทยต้องเอาทีหลัง
ขายอัน ขายอันเท่าไหร่
ไม่ใช่หรอกค่ะ
ไม่เป็นไรเนาะเห็นแขกเยอะเราก็ สงสาร
เอา
ดู
เขาเนาะ
แบบธรร
ป้าแล้วก็ป้าไปแล้วไง
เอาแบบธรรมดา
ไม่ป้าอยู่ท่าลงนี่เออป้าก็รอดูอยู่ ไม่ได้ไปนะป้าขายของทะเล
เอาแบบธรรมดา
อ้าวเหรอ
เออนั่งอยู่ท่าลงนี่
โอ้น่ากินมากทุกคน
ไม่งั้นป้าจะเดินมาได้สองเที่ยวแป๊บเดียว
น่ากินมากเลยนะ
ป้าลงไปนั่งอยู่ในทะเล
เห็นเห็นเขามาซื้อเยอะเลยไม่มีคิวว่างเพิ่งเพิ่งว่างตอนนี้รีบขึ้นมาทันที
อืม
พอดีฝนตกอ่ะ
สามสิบบาทครับ สามสิบบาท
จ้ะ
โทษเอ้ยไม่ใช่โทษสิบบาท
ขาหลายตาขอบคุณค่ะ
<laughs> โอ้อันนี้ก็ได้เอาเหมือนกันเลย
อันนี้ตกเม็ดปักใหญ่บาทเนี่ยเฮา
โอ้เฮ็ดจังใดเฮาบัดนี้
ไป
เม็ดใหญ่เลยเด้
อันนั้นก่อน ไปเบิ่งผ้าสลงก่อน
เม็ดใหญ่เลยเด้อิม
ไปติดผ้าก่อน
เออไปไปจะไปก่อนเด้อยายข่อยสิรอเอา
น้อยกว่าสุดเลย
มาแล้วมาแล้วเม็ดใหญ่แล้ว
มาแล้ว
เออมาแล้วมาแล้ว กล้องข่อยแล้วสิเปียกพ่อใหญ่เอ้ย <laughs> กล้องข่อยสิเปียกย้อนล่ะบาดนี้พี่น้องโรตีโรตีอืมไม่ใส่เอาใส่กล้วยเลยใช่ไหมอ๋อโอเคใส่กล้วยด้วยขอถ่ายหน่อยนะ
ใช่ใช่ใช่ นะครับ
ขอถ่ายหน่อยนะขอถ่ายหน่อยนะ
อะไรนะ
ขอสัมภาษณ์ถ่ายขายโรตีอยู่ข้างอ่าทะเลนี่แหละทุกคนนะคะ อืม อันนี้มากี่วันแล้วคะ
สี่วัน
สี่วันแล้ว แล้วฝรั่งมาไหมบ่อย ฝรั่งมาเยอะไหมช่วงนี้
มาทั้งหมดมีเยอะๆครับ
มาแบบนี้ทุกวันเลย
แบบนี้ทุกวัน
ไม่ใช่หรอก
อ่ะแบบเพราะตอนไม่มีแล้วมีแต่ล้อมีเยอะๆแบบนี้มอเตอร์ไซค์ก็แบบนี้
อืม เออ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 ต้องเอาข้าวโพดมาปิ้งขายด้วยข้าวโพดอะ
ครับ
นะข้าวโพดส้มตำข้าวเหนียวอะไร
ครับ
ต้องต้องมาขายแล้วฝรั่งเยอะมากแบบนี้แหละเนาะ
ครับ
หิวต้องหิว กลับแล้ว ส่วนหนึ่งกลับแล้วนะเนี่ยเยอะกลับเยอะแล้วนะก็เหลืออีกส่วนหนึ่ง
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Yeah, which one, brother?
I can get money, come back. It's okay?
Yes, sir.
อืม
Yes, sir.
Yeah? What do you want?
อ่า อ่าโอเคโอเคเพิ่นว่าสิเอาเงินมาจ่ายทีหลังเอา
อ่า
Banana Nutella?
ไปเอาเงิน
Wait, come here.
<laughs>
Nutella banana?
เออ
Just
เออเอาเขาสิไปอยู่ใส่ล่ะอะไปอยู่ไหนล่ะฝนมาแล้วทุกคนฝนมาจ้า
ครับผม ครับ
ค่ะ ไปได้แล้วทุกคน
เรียบร้อย
Banana Nutella for
ได้แล้วได้แล้ว ไปกินใส่เด้บาดนี้ โอ้ย ฝนมาแล้ว ใส่โรตีเลยฝนใส่โรตีกินสิมาแล้วมาแล้วเออ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยไม่มีอะไรให้อยู่ให้พึ่งเลย โอ้ยมาแรงเลยพี่น้องฝนตกเลย